สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะครับ ครับ มาแล้วครับตอนนี้มาแล้วครับ สำหรับเลข ดีเลขเด็ดเลขเก่งครับเป็นลาวพัฒนาได้ครับเด้อครับ ส่งมาฮอดแล้วครับ ส่งมาฮอดแล้วเด้อบาดนี้ครับเป็นเลขชุดของเจ๊ใหญ่เมืองทองนะครับ ครับงวด วันที่หก สำหรับตัวเลขของเจ๊ใหญ่ครับ วันที่หก วันจันทร์ที่หกเจ๊ใหญ่ให้ไป รูดที่ศูนย์กับสองล่ะครับ ศูนย์กับสองนะครับเนาะครับ เลขกันเลขเบิ้ลของเพิ่นกับสองสองล่ะครับ กับศูนย์ศูนย์ล่ะครับ มางามนะครับเนาะครับศูนย์กับสองครับกลมเด่นสองครับ สำหรับตัวเลขของเจ๊ใหญ่เมืองทองนะครับเด้อครับ ดีเด่นมาตลอดครับเข้ามา จักว่าจักงวดล่ะครับ ก็จำบ่ได้เนาะครับเนาะมันเข้าดูบทครับสำหรับตัวเลขของเพิ่นครับ ก็ สำหรับเลขจับคู่เลขวินของเพิ่นก็ให้มากก็ หนึ่งหนึ่งศูนย์เจ็ดครับ ตัวนี้ก็มาหนึ่งเนาะครับเนาะ ครับ มาหนึ่งครับ ศูนย์ก็บ่แม่นครับมาหนึ่งครับ สำหรับจับคู่เพิ่นให้มาทั้งหมดก็ หกคู่ครับ มีหกคู่นำกันครับ เพิ่นกลมเด่นสองเพิ่นก็ต้องหนึ่งสองเนาะครับเนาะครับ หนึ่งสองครับกลมเด่นหนึ่งสองครับ เข้าตัวเจาะเลยครับ งามๆเนาะครับเนาะบ่ต้องกลับครับ เข้าตัวเจาะครับ สองเก้า มันไปออก มีสองเก้าสองสี่ ศูนย์สองศูนย์สี่ศูนย์เก้าครับ บ่แม่นหกเก้าเนาะครับเนาะครับ สำหรับเลขสามตัวก็มีหนึ่งเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด ศูนย์เจ็ดสองครับอันนี้เป็นชุดที่แล้วนะครับเด้อครับ ครับ อันนี้เป็นลาวพัฒนาครับสำหรับเจใหญ่ครับ ครับ ครับผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อกดไลค์กดแชร์ทางช่องเชียงยาพาเลาะนำแน่ครับ กดไลค์หนึ่งไลค์ก็มีความหมายเนาะครับเนาะครับ มีกำลังแรงใจสู่ต่อไปเนาะครับเนาะหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ครับ กดติดตามไว้ครับเพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางตัวเลขงามๆเนาะครับเนาะสำหรับตัวเลขครับชุดนี้เป็นของเจใหญ่นะครับเด้อครับ ตัวเลขเพิ่นมาฮอดมาถึงแล้วครับตอนนี้ครับ สำหรับตัวเลขเพิ่นก็บ่หลายตัวก็มาในแนวทางเก่าล่ะครับ สูตรคำนวณของเพิ่นครับสูตรนี้เพิ่นว่าเดินดีครับ สำหรับตัวเลขสูตรนี้ครับ สูตรนี้แม่น แม่นมาตลอดครับ เริ่มวันจันทร์เนาะครับเนาะวันจันทร์ก็เข้าปุ๊บครับ วันศุกร์ก็สิมีมาครับ มีวันศุกร์ ก็วันศุกร์วันพุธ มื้ออื่นนี่แหละครับ สำหรับตัวเลขครับ งามๆเด้อครับเด้อเอามาตอนมาฝากแล้วครับเนาะ ครับ สำหรับผู้มักล่ะครับ ผู้คัดกับผ่านเด้อครับเด้อครับผ่านไปเลยเนาะครับเนาะ ครับสำหรับตัวเลขก็มีความเสี่ยงเด้อครับเด้อครับ การพนันครับ เป็นลาวนะครับเนาะครับลาวพัฒนา ลาวพัฒนาวันที่แปดนะครับ วันที่แปดพฤษภาคม ครับหกเจ็ดนะครับเนาะหกเจ็ด ครับสำหรับตัวเลข ตัวเลขเก้ใหญ่อยู่ทางใดละบัด เนาะ สำหรับตัวเลขเก้ใหญ่ เก้ใหญ่ให้รูดไปที่ วิ่งลูดวิ่งลูดลูดไปที่ ลูดไปที่หนึ่งกับหกครับ หนึ่งกับหกนะครับเด้อเอาไปลูดหนึ่งคือเก่า งวดก้อนเพิ่นบ่ได้หนึ่งนะครับเนาะเพิ่นเอาศูนย์ แต่ว่าเพิ่นจับคู่มากับแม่นอยู่ครับ ศูนย์กับสองล่ะครับอันนี้หนึ่งกับหกหนึ่งกับหก ครับสำหรับเลขวินของเพิ่น เลขวิน เพิ่นให้มาครับ เอาไปจับเบิ่งเด้อครับเด้อครับอันนี้แม่นอยู่ เพิ่นให้มาก็มีสี่ตัวครับ มีสาม สามแล้วก็หก แล้วก็หนึ่ง แล้วก็เจ็ด ครับ เอาไปลองจับเบิ่งนะครับเด้อ ถ้าเพิ่นจับมาบ่แม่นก็ บางเทื่อบางที่ เอฟ ซี ก็อาจสิแม่นเนาะครับเนาะครับ ก็เพิ่นให้จับคู่มาก็มีหนึ่งสามล่ะครับ หนึ่งสาม หกหนึ่ง หกหนึ่ง เก้าหนึ่ง เก้าหนึ่งครับ หก หกสามหกสามก็มีครับ หกสาม หกเก้า ตัวสุดท้าย กลับไปที่หกสี่แหละครับ ครับครับตัวเลขงามๆนะครับเด้อ ครับเอามาตอนมาฝาก เอฟ ซี ครับ สามตัว สามตัวมีสองคู่ครับมีสองคู่สองหางครับ สำหรับเลขสามตัว โอ้เลข เลขเบิ้ลเพิ่นก็มีครับเพิ่นให้เบิ้ลมาอยู่ครับเลขเบิ้ลของเพิ่นกันหนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่งกับหกหกล่ะครับ ตัวนี้ก็สำคัญนะครับเด้อหนึ่งหนึ่งกับหกหกนี่ครับ เอาไปพิจารณาเบิ่ง แต่ว่าเพิ่นว่าหนึ่งหนึ่งนี่มาแท้งวดนี้ครับ หนึ่งหนึ่งนี่ แต่ว่าเพิ่นบ่ได้จับมาเนาะครับเนาะครับ โทรมาว่าของแท้ละเพิ่นว่า ก็สำหรับเลขสามตัวครับที่นี่ครับ หนึ่ง หก เจ็ด ตัวนี้ครับนี่ หนึ่งหกเจ็ด สามหกหนึ่ง สามหก หนึ่ง มีสองคู่ มีสองหางครับ อันนี้เป็นชุดของ เจ๊ใหญ่ครับ ถือว่าเจ๊ใหญ่งวดที่แล้วก็แตกซะแตกซ่ายเนาะครับเนาะครับ วันจันทร์เอาไปลำไปรวยคือสีโศกสีหมานกันสุผู้สุคนอยู่เนาะครับเนาะครับ สำหรับตัวเลขเพิ่นงามครับ ศูนย์กับสองครับงวดที่แล้ว จับคู่มาให้เป๊ะเลยครับ หนึ่งสองครับ ก็เป็นเจ๊ใหญ่ เจ๊ใหญ่ครับ เจ๊ใหญ่ ครับ เจ๊ใหญ่เมืองทองนะครับ เมืองทอง ครับ เอามาตอนมาฝากครับมาเบิ่งตัวกลมของเพิ่น สำหรับตัวกลมของเจ๊ใหญ่ เจ๊ใหญ่กลมไปที่ เป็นลาวครับลาวลาวลาว ลาวเป็นลาวนะครับเด้อไทยเป็นไทยครับ แยกแยกครับแยกออกกันครับ เพิ่นเด่นไปที่ หนึ่งครับงวดนี้ครับมาล้านเปอร์เซ็นต์เพิ่นว่า มาล้านเปอร์เซ็นต์เลยหนึ่งครับ เด่นหนึ่งครับ อย่าลืมครับเลขสี่ตัวนี่ครับ สำคัญครับ ครับซุ่มเป่านี่ครับเป่าคักเป่าครับ งวดที่แล้วกับเป่าครับเข้าหมดทั้งสามตัวเนาะครับเนาะครับเอา กลมเด่น หนึ่งสามครับกลมเด่นหนึ่งสาม ครับ กลมเด่นหนึ่งสาม หนึ่งสาม หนึ่งสาม หกเก้า หนึ่งสามกับหกเก้าครับสองกลม หนึ่งสามกับหกเก้าครับ ครับ มีแค่นี้ครับบ่หลายตัวครับเอาแคปหน้าจอไว้เด้อครับเด้อครับ สำหรับ เอฟ ซี สุผู้สุคนแหละครับแคปหน้าจอไว้ครับสำหรับตัวเลขชุดนี้เป็นเจ๊ใหญ่เมืองทองครับ ครับชุดลาวพัฒนาเด้อครับเด้อครับ ผู้ใดมักทางลาวก็ จับครับผู้ใดขัดกับพานนะครับเด้อครับทางช่องก็เสนอเป็นเพียงแนวทางเนาะครับเนาะครับ ครับเพิ่นให้รูดไปที่หนึ่งครับหนึ่งกับหกครับ หนึ่งกับหกครับ จับคู่มากับหนึ่งสามหกหนึ่งเก้าหนึ่ง หกสามหกเก้าหกสี่นะครับเอางามๆนะครับเด้อครับสำหรับตัวเลข ครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ บ่มีอย่างไรล่ะครับขอให้ เอฟ ซี อยู่ดีมีแห้งสุขสุขคนนะครับเด้อครับสำหรับตัวเลขงามๆเอามาตอนมาฝากเนาะครับเนาะครับ ครับพบกันใหม่เนาะครับเนาะคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ